แจ้งข่าวร้าย สูญเสีย ได๋ ไดอาน่า แจ้งข่าวร้ายสูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันขอโทษทุกคน หากทำหน้าเหมือนโกรธหรือใครคุยด้วยไม่ตอบ เหมือนเพิ่งตั้งสติได้กับความสูญเสียทำให้ได๋ ไดอาน่าจงจินตนาการ เพิ่งตัดสินใจแจ้งข่าวร้ายของเธอเมื่อจู่ๆต้องสูญเสียคุณพ่อไปแบบไม่ทันตั้งตัว โดยได๋ ไดอาน่าได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณพ่อสุทัศน์ จงจินตนาการผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ได๋ ไดอาน่าระบุข้อความว่า ต้องขออภัยทุกท่านที่เพิ่งมาแจ้งข่าวนะคะเพื่อนๆป้าในพัทยาน่าจะรับทราบแล้วแต่เผื่อใครยังไม่ทราบป้าหรือเฮียจงที่ทุกท่านรู้จักจากเราไปแล้วค่ะ ป้าไปเที่ยวตรุษจีนที่เบตงปกติแข็งแรงทุกอย่างเดินไปเข้าห้องน้ำหัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้ล้มลงหัวใจหยุดเต้นเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 67 พาป้ากลับจากเบตงมาทำพิธีที่พัทยาเมื่อวันวาเลนไทน์เริ่มสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 กพ 67 สวดวันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 67 พิธีฌาปนกิจวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 67 เวลา 16 นาฬิกาตารางจะมาแจ้งโดยละเอียดอีกครั้งค่ะ ต้องขออภัยจริงๆที่แจ้งช้านะคะวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 67 วันสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องส่งหรีด นะแค่ส่งกำลังใจมาให้ก็พอเรียนเชิญทุกท่านที่อยากจะส่งเฮียจง เป็นครั้งสุดท้ายวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ดังกล่าวอีกว่า 4-5 วันมานี้ไม่กล้าบอกใคร เพราะมีงานหลายๆ อย่างที่ต้องทำยกเลิกไม่ได้อาจมีใครคุยด้วยแล้ว ไม่ได้ยิน เดินเม่อๆเหมือนโกรธใครมาไม่มีอะไรจริงๆนะคะมันแค่งงๆขอโทษทุกคนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหลังโพสต์ดังกล่าว เผยแพร่ออกไปก็มีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากจากการสูญเสียครั้งนี้